สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาไปทำน้องเห็ดรดน้ำไว้สำหรับแต่งสวนกันค่ะ ซึ่งทำจากวัสดุเหลือใช้ในบ้านไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือขันน้ำเก่านั่นเองนะคะ ขันน้ำที่เก่าหรือไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาทำเป็นดอกเห็ดนะคะ ก็ขนาดกำลังพอเหมาะเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นพวกถ้วยก็ได้นะคะ ถ้วยเก่าๆ เราก็ใช้สีน้ำมันนะคะ ผสมอันนี้ออกสีส้มๆแดงๆนะคะ ก็ทาไปเลยนะคะ ทาไปให้ทั่วด้านนอกของขันนะคะ ถ้าผสมสีจางก็อาจจะทาสัก2รอบนะคะ อันนี้ต้องผสมทินเนอร์นิดนึงให้สีมันแห้งเร็วนะคะ พอทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปตากให้แห้งนะคะ จะตากแดดหรือว่าผึ่งลมก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำตัวเห็ดนะคะ เราใช้ขวดน้ำพลาสติกเก่านะคะ เราก็มาตัดค่ะ เราตัดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ส่วนนี้ ส่วนนี้เราไม่ใช้ก็เอาออกไปก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะใช้สีขาวนะคะ สีน้ำมัน เป็นสีขาวนะคะสำหรับตัวเห็ด เป็นโคนเห็ดนั่นเอง เราก็เอาสีขาวนี้นะคะ ทาไปให้ทั่วบริเวณด้านนอกเลยนะคะ อันนี้ก็ทาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็ตรงก้นก็ไม่ต้องทาก็ได้ค่ะ เราก็ตากไว้ให้แห้งเหมือนกันค่ะสำหรับดอกเห็ดที่แห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาทาสีต่อนะคะ เป็นลายจุดของน้องเห็ดนั่นเองนะคะ เป็นลายจุดกลมๆสีขาวเหมือนเห็ดมาริโอนะคะ แต่จริงๆเห็ดชนิดนี้ก็จะเป็นเห็ดพิษนะคะ ถ้าเราเจอเห็ดที่เป็นสีแดงแล้วก็มีจุดๆสีขาวนี่ห้ามเก็บมารับประทานเด็ดขาดเลยนะคะ แต่มันมีสีสันที่สวยงามนะคะ น่ารักเขาก็นิยมเอามาทำนะคะ แล้วก็อยู่ในเกมเรื่องมาริโอนะคะ ก็ทำตามที่เราชอบเลยค่ะ จะเล็กหรือใหญ่ก็ได้ ก็วาดเป็นวงๆ ทาเป็นลักษณะเป็นกลมๆนะคะ ก็เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้น ตัว เห็ดนะคะ เราก็จะมาเติม ชีวิตให้กับเจ้าเห็ดน้อยนะคะ โดยการวาดหน้าเข้าไปค่ะ ใช้สีน้ำมันสีดำนะคะ จริงๆเราจับนอนลงแล้ววาดก็จะ ดีกว่านะคะ ถ้าสีน้ำมัน เยิ้มเกินไปเนี่ยอาจจะไหลลงมาได้นะคะ น้องเห็ดอาจจะแบบว่า น้ำลายไหลหรือว่าน้ำตาไหลนะคะ ก็ค่อยๆวาดนะคะ เพราะว่า ถ้า วาดมือสั่นนี่อาจจะเละได้นะคะ อันนี้มือสั่นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มีวิธีแก้แล้วก็ ทำให้ตาใหญ่ขึ้น ค่อยๆจุดไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ จนกว่า เราจะพอใจนะคะ เติมขนตาให้น้อง เติมประกายแววตาให้น้อง เห็ดเพิ่มความน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม ได้แล้วนะคะ อีกนิดนึงค่ะ เติมแก้มให้น้องด้วยนะคะ แก้มสีชมพูเรื่อๆ ดูน่ารักขึ้นไปอีกนะคะ สีชมพูก็ใช้สีแดงผสมกับสีขาว นี่นะคะ ได้แล้ว น่ารักไหม จากนั้นนะคะ เราจะมา เจาะ เพื่อทำเป็นที่รดน้ำนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้น้ำไหล เร็วเกินไปนะคะ ก็เจาะแค่รูเดียวก็ได้นะคะ อันนี้เจาะ 3 รูนะคะ ถ้าเจาะ 3 รูน้ำก็จะไหลเร็วมากนะคะ แต่วิธีการนี้ก็คือรดน้ำก็จะดีทำให้เวลาใช้สายยางแล้ว ผักก็จะไม่ล้มนะคะ ผักโดยเฉพาะต้นที่อ่อนๆนะคะ นี่ก็ลองมาสวมดูค่ะ ลองวางดู ก็ได้ประมาณนี้นะคะ โอเค เราก็จะไปติดตั้ง
ไม่ต้องเห็นนะนะ
น้องเห็ดของเรานะคะ ในแปลงผัก อันนี้เป็นแปลงที่ทำจากล้อยางนะคะ เราก็เอา น้องเห็ดของเรานะคะ ไปตั้งไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการ แบบนี้นะคะ ก็จัดพื้นที่นิดนึง
น้ำ
จากนั้นนะคะเราก็เอาน้ำ
ใกล้ๆหน่อยไม้ข้างบน
มาเทลงไปนะคะ เทลงไปให้เต็มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรดน้ำลงไปในดินนะคะ ถ้าเราเจาะรูเดียวน้ำก็จะค่อยๆไหล หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ใช้หินนะคะ หินใส่ไว้ใน เจ้าน้องเห็ดด้วยก็ได้นะคะ ทำให้สวนของเรานั้น ดูน่ารักขึ้นมาหลายเท่าเลยนะคะ มีน้องเห็ดสีแดงขาวเด่นๆนะคะ จะวางตรงไหนก็ดูน่ารักไปหมดเลยดูสิคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ